โอเค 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 Sit down, sit down. เชิญนั่งเชิญนั่ง
ครับ
Aimee อยู่ไกลเชียว
เอกกี้
อะไร
ฉันอยู่ไกลเธอแต่ฉันไม่เป็นไรอ่ะ
แต่เธอดูมีความสุขอ่ะ
มีความสุขมากใครอยากจะฝากกระซิบอะไรหรือเปล่า
อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่านะครับ
ค่ะ
คุณล่ามชื่ออะไรนะพี่น้องกวาง น้องกวางนะฮะให้แต่ละคนแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
อ่าน้องกวางน้องกวางเรนเดียร์ใช่ไหมคะกวางเรนเดียร์นะคะพี่กวางของเราเป็นล่ามของเราในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่กวาง ถัดมาค่ะ
อ่ะ ฮัลโหล
하나, 둘. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Let's fly B one A four.
Let's fly
예. 안녕하세 요.
แนะนำ
저는 비원에이포에서 리더를 맡고 있는 진영입니다. 반갑습니다. 어, 네, สวัสดีครับ 네, 저는 비원에이포에서 랩을 맡고 있는 <clears throat> 바로라고 합니다.
สวัสดีครับ 안녕하세요. 비원에이포 막내 병찬입니다. สวัสดีครับ 안녕하세요. 비원에이포에서 메인 보컬을 맡고 있는 산들 산들 산들입니다.
สวัสดีครับ 비원에이포에서 보컬과 랩을 맡고 있는 신우입니다. 예.
อ่ะ แนะนำกันไปเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนพวกเธอนี่ฟังฟังกันรู้เรื่องที่ไหมฮะ เขาพูดอะไรเธอรู้กันใช่ไหมหรือว่าฟังแค่เสียงก็อ้าอ้า
เอกกี้
อะไร
ฉันต้องไม่เรียนภาษาเกาหลีแล้วแหละเธอ
ต้องไปเรียนบ้าง
เธอเอาพจนานุกรมมาด้วยเธอเอาดิ
นะฮะ ฉันเอามาฉันก็เปิดไม่ทัน
dictionary มาหรือเปล่า
ไม่เปิดไปไม่ทันค่ะ
อ่าให้คุณกวางแปล
ต้องให้คุณกวางแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนะคะเขามาถึงที่เอ่อสุวรรณภูมิดึกมากเลย แต่ว่าตอนแรกเขาก็คิดว่าจะไม่มีแฟนๆมารับแล้ว แต่พอออกมาปุ๊บเจอแฟนแบบรอมากมายเลยเขาก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็บางคนอย่างเงี้ยก็ถือป้ายไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้ายชื่อเขาก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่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 อย่าว่าแต่สุวรรณภูมิเลย
รู้สึกว่าคนไทยจะแบบเออให้รับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก
อบอุ่นใช่ไหมคะอย่าว่าแต่สุวรรณภูมิเลยโรงแรมดิฉันก็จะแตกอยู่แล้วค่ะเมื่อคืนนี้โรงแรมก็พึบเลยค่ะแฟนคลับเยอะมากใช่
ครับ เพิ่มเลย จริงนะดังมากต้องบอก
호텔도 터
นี่ถามถึงว่าแฟนคลับแฟนคลับคนไทยเนี่ยนะครับน้องๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสวยหรือน่ารักคะ
태국 팬들이 예뻐요? 예쁘세요?
네, 너무 이쁜 것 같아요.
อ๋อ당연히 예쁘 죠.
완전
แล้วก็รู้สึกไงบ้างที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะฮะศิลปินกลุ่มใหม่ของ big cola ของเรา
아, big cola 광고 모델로 선정되어서 소감이 어때, 어떠세요?
아, 네. 평소에도 저희가 콜라를 좋아했는데, 어, 이렇게 또 기회가 돼서 콜라 광고를 찍게 됐잖아요. 어, 너무 감사드리고, 앞으로도 이런 기회가 있다면은, 어, 열심히 할 생각 있습니다. 네, 그리고 그 기회로 또 태국에 와서 너무, 어, 여러분들 만나서 너무 기쁘고요. 어, 아, 감사합니다. 네.
ค่ะเขาก็บอกว่าปกติแล้วอะค่ะเขาเป็นคนชอบทานโคลากันอยู่แล้ว แล้วพอได้รับเรื่องให้เป็นพรีเซนเตอร์ของเครื่องดื่มโคลาเขาก็
ฮะ ครับ
big cola เขาก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากดีใจมาก
เยี่ยมเลยนะฮะ